ตอนนั้นคุณพ่อผมเองครับเขาก็มีความคิดว่าเขาอยากจะทำร้านขายสินค้าในราคาถูก เขาก็เลยโยนโจทย์มาให้ผมเนี่ยลองเข้าไปศึกษาในตลาดสินค้าไลฟ์สไตล์ดูนะครับผมก็มองว่ามันเป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจแล้วก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกันเพราะว่าตลาดสินค้าไลฟ์สไตล์เนี่ยตอนนั้นมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เติบโตค่อนข้างเยอะทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศครับผมก็เลยคิดว่าตรงนี้ถ้าเราทำร้านใหม่ขึ้นมาก็สามารถเจาะแล้วก็เข้าถึงกลุ่มลูกค้าใหม่ๆได้หลังจากที่ผมลองเริ่มเข้าไปศึกษาดูนะครับผมก็หันกลับมามองบริษัทตัวเองผมก็คิดว่าบริษัทตัวเองเรามีความถนัดเกี่ยวกับเรามีทีมงานออกแบบเรามีทีมงาน merchandise รวมถึงงานระบบงานภายในต่างๆที่ค่อนข้างพร้อมผมก็เลยคิดว่าเราสามารถนำความชำนาญเหล่านี้ครับมาสานต่อเป็นธุรกิจใหม่ขึ้นมาได้ ทำการบ้านหนักพอสมควรเลยครับผมก่อนที่จะเข้าไป present ตอนนั้นทำสไลด์เป็นเรียกว่า100 กว่าหน้าได้ครับก่อนที่จะเข้าไป present ในที่ประชุมหรือว่าเป็นสภาธุรกิจครับ
ทางครอบครัวเนี่ยมีการทำสิ่งที่เรียกว่าสภาธุรกิจใช่ไหมครับ อยากให้ ช่วยเล่า detail ให้ฟังหนึ่งได้ไหมครับว่าสภาธุรกิจนี่คือยังไงแล้วมีหน้าที่ยังไงบ้างครับ
ครับของเราเองเนี่ยในส่วนตรงนี้ของเราได้มีการจัดทำธรรมนูญครอบครัวนะครับในธรรมนูญครอบครัวที่เราจัดทำเนี่ยก็แบ่งออกมาเป็น2ส่วน
ครับ
ส่วนแรกเลยก็จะเป็นสภาครอบครัว นะครับอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเราเรียกว่าบอร์ด ธุรกิจ นะครับก็จะมี2ส่วนนี้ในส่วนของบอร์ดธุรกิจเนี่ยส่วนมากจะเป็น คนของ Gen 3นะครับก็คือรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยจะเข้าไปเป็นคณะทำงานเยอะหน่อยนะครับแล้วก็มี Gen 2 รุ่นผมเนี่ยเข้าไปดูแลในเชิงของภาพรวมนะครับก็มีหน้าที่ในเรื่องของการ คอยเฝ้าติดตามดูธุรกิจเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ วางนโยบายอะไรต่างๆนะครับแล้วก็คอยตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญสำคัญนะครับเพื่อที่จะได้ให้ direction อันนี้เนี่ยให้กับ ทาง CEO ก็ดีกรรมการผู้จัดการก็ดีของแต่ละบริษัทในเครือเราเนี่ยนะครับมีทิศทางในการที่จะดำเนินธุรกิจ
Part ที่เป็นสภาธุรกิจนี่ก็คล้ายๆครับ Executive Committee ที่อยู่ในองค์กรใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้เป็นสมาชิกเป็นคนในครอบครัว
ครับใช่
ใช่ไหมครับแปลว่าเวลาจะมีโปรเจกต์อะไรต้องมา pitch กับ คณะกรรมการชุดนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ครับก็จะมี2ส่วนส่วนหนึ่งอย่างที่เมื่อสักครู่ผมเกริ่นไปก็คือจะเป็นธุรกิจเดิมที่เรามีอยู่นะครับอีกอันหนึ่งเนี่ยก็คือคณะกรรมการซึ่งส่วนมากเป็น Gen 3นะครับซึ่งทุกวันนี้ส่วนมากก็จะเป็นคนใน Family เราเป็นส่วนใหญ่ในอนาคตเราเองก็มองว่าเราเองอาจจะเอาคนนอกเข้ามานะครับครอบครัวที่มีความ เชื่อถือนะครับแล้วก็ดูแล้วมีศักยภาพมีความสามารถก็จะเอาเข้ามาช่วยส่วนตรงนี้